มาที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4ก็อย่างที่นำเสนอข้อมูลไปแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมครับว่าเดิมเนี่ยโครงการเดิมเฟส 4เนี่ย2ล้านสิทธิ์ปรากฏว่าคนใช้สิทธิ์กันเรียบร้อยครบตามระยะเวลาแล้วแต่วงเงินเหลือเดิมในภาครัฐนึกว่าแหมเราเที่ยวด้วยกันลดให้ 40% คนที่ไปเที่ยวอาจจะจองห้องพักแพงขึ้นในราคา 3,000 4,000 ปรากฏว่าคนก็ยังจองในราคาเดิมอ่ะ 1,500 2,000 เพื่อรับสิทธิ์นะครับก็เลยทำให้เงินในโครงการเหลือนะภาครัฐก็เลยมาเพิ่มสิทธิ์ให้อีก1,500,000 สิทธิ์และเพิ่มระยะเวลาโครงการให้อีกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับก็ไปลงทะเบียนที่ www เราเที่ยวด้วยกัน .com คุณสมบัติมี 2 ข้อ 1 ก็คือสัญชาติไทย 2 ก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านี้เองนะครับง่ายๆนะครับลงทะเบียนก่อนให้เรียบร้อยส่วนคนที่เคยลงทะเบียนแล้วนะครับในเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับก็เข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็ไปกดตรงเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4นั่นแหละก็จะมาหน้านี้เลยนะครับก็กดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์แอปเป๋าตังเนี่ยนะครับได้เลยไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่เพียงแต่ว่าต้องกดยอมรับเงื่อนไขก่อนนะครับส่วนรายละเอียดครับของเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4นะครับรอบเพิ่มสิทธิ์เนี่ยนะท่านผู้ชมครับก็จะเริ่มจองโรงแรมได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 31 ตุลาคมนี้ไม่กี่วันนะครับที่สำคัญจองวันที่ 1 เพื่อเริ่มเข้าพักวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับต้องย้ำนะว่าเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4เนี่ยมันจะแตกต่างจากเฟสอื่นนะครับเฟสอื่นเนี่ยเราก็จองผ่านแอปพลิเคชันจองโรงแรมได้เลยรู้สึกเดิมเนี่ยจะประมาณ 3-4 วันนะครับแต่เนี้ยรอบเนี้ย7 วันจองกับโรงแรมโดยตรงนะเฟส 4เนี่ยนะครับจะพักโรงแรมไหนก็ต้องดูว่าเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4นะครับแล้วก็โทรไปจองนะครับแล้วเขาจะมีการตรวจสอบข้อมูลว่าจองจริงไหมจะเข้าพักจริงไหมอะไรต่างๆเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์จองวันที่ 1 เพื่อเข้าพักวันที่ 8 ถ้าจะเข้าพักวันที่ 9 ก็ต้องจองก่อนวันที่2แม้ใช้เวลานะครับเข้าพักช่วง 8 กรกฎาคมถึง 31 ตุลาคมและในส่วนของการรับเงินสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยต้องจองและเดินทางในช่วง 3 กรกฎาคมถึง 31 ตุลาคมก็จะเห็นช่วงคาบเกี่ยวนะพูดง่ายๆนะครับว่าการจองโรงแรมเนี่ยกับการจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันต้องเป็นไปในทางเดียวกันนะครับตั๋วเครื่องบินเนี่ยช่วงวันเดินทางเนี่ยต้องไม่ห่างจากวันเข้าพักมากเกิน 5 วันไม่ใช่จองตั๋วเครื่องบินวันที่ 3 กรกฎาคมแล้วใช้ส่วนลดเพราะว่าจะไปพักโรงแรมวันที่ 1 ตุลาเนี่ยโอ้ห่างกัน 2 เดือนไม่ได้นะต้องไม่ห่างกันเกิน 5 วันนะครับเพราะว่าการจะใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันมันขึ้นกับเรื่องของโรงแรมที่เข้าพักนะครับท่านผู้ชมสิทธิประโยชน์อย่างแรกเลยส่วนลดค่าโรงแรม 40% แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนคนหนึ่งก็ใช้สิทธิ์ตลอดโครงการได้ไม่เกิน 10 ห้องก็แล้วแต่สมมติจองห้องละพันก็ลดไป 400 ว่างั้นเถอะนะฮะ 2,000 ก็ 600 นะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ไม่เกิน 3,000 นี่ถือว่าให้สิทธิ์เยอะนะเยอะแต่ก็อย่างที่บอก <laughs> คนไทยก็จะไม่จองโรงแรมแพงมากอะสำหรับคนทั่วไปนะแต่ว่าเนี่ยสิทธิ์ไม่เกิน 3,000 ต่อห้องต่อคืนดูกันต่อครับสิทธิประโยชน์ต่อมาคือส่วนลดค่าอาหารและค่าเข้าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆสูงสุดไม่เกิน 600 บาทต่อห้องต่อคืนนะครับคือจ่ายเองเนี่ย 60% แล้วก็รัฐช่วย 40% หมายความว่าเวลาเราไปพักโรงแรมไหน เขาก็จะมีการเช็คอินและสแกน QR code เมื่อสแกน QR code วันเช็คอินเนี่ยพอ5โมงเย็นตึ้งนะฮะก็จะมีคูปองเข้ามาในแอปเราเนี่ยแอปเป๋าตังเนี่ย600 บาท และพอเราไปซื้ออาหารต้องจ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะมันก็จะไปตัด สมมติเราไปซื้อเราไปนั่งทานอาหารเช็คบิล1,000ก็จะลดไป 400 มันก็จะไปหักจากยอดเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเหลือ 200 ในสิทธิ์ครั้งนั้น ก็จะได้เป็น e-voucher ในแอปพลิเคชัน ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะไอ้ตรงเนี้ยนะฮะเรียกว่าโอ้โหประโยชน์มากเลยนะตอนผมใช้สิทธิ์นะฮะคูปองไปทานอาหารมีส่วนลดถือว่าดีมากเลยนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนสิทธิประโยชน์ส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบิน 40% เนี่ยก็ไม่เกิน 2,000 บาทต่อผู้โดยสาร กรณีเดินทางไปจังหวัดต่างๆครับแต่กรณีไปภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์ธานีสงขลาเชียงใหม่และเชียงรายเนี่ยไม่เกิน 3,000 บาทต่อผู้โดยสาร กรณีไปจังหวัดเหล่านี้นะครับแหล่งส่งเสริมการท่องเที่ยวหลักเนี่ยนะก็ให้สิทธิ์ถึงไม่เกิน 3,000 เลยมาดูครับเขามีการไปสรุปข้อมูลเราเที่ยวด้วยกันเฟส3เนี่ยว่าตลอดโครงการที่คนไปเที่ยวกันเนี่ยนะไปจังหวัดไหนมากที่สุดใช้สิทธิ์ไปจังหวัดไหนก็สรุปไปเชียงใหม่ฮะขึ้นเหนือไปดอยอินทนนท์ไปดอยอ่างขางนะครับลองลงมาเป็นกระบี่ฮะลงใต้เลยไปอันดามันนะครับไปเกาะพีพี ลองมาภูเก็ตไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพนี่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะอันดับ4นี่ไปทางตะวันออกครับไปชลบุรีไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวหาดบางแสนนะท่านผู้ชมครับอันดับ5ไปภาคตะวันตกนะครับไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวป่าเขาลำเนาไพรกาญจนบุรีนะครับอันดับ6เนี่ยกรุงเทพเมืองหลวงนะครับอันดับ7นะครับเพชรบูรณ์นะครับไปภูทับเบิกไปเขาค้อภาคเหนือตอนล่างไม่ต้องไปไกลมากนะครับอันดับ8จันทบุรีไปเที่ยวหาดเจ้าหลาวไปชิมผลไม้นะครับท่านผู้ชมอันดับ9ประจวบคีรีขันธ์ไปหัวหินและอันดับ10ลงใต้เลยสุราษฎร์ธานีไปเกาะสมุยนี่นะท่านผู้ชมนี่คือ10อันดับเนี่ยฮะก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็เตรียมใช้สิทธิ์กันได้ย้ำหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ช่วงนี้ลอง search หาข้อมูลดูได้ว่าโรงแรมไหนที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันบ้างนะครับก็โทรจองโดยตรงตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเลยจะได้สิทธิ์กันนะท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการที่จะมากระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวแบบไทยเที่ยวไทยนะครับแต่อย่าลืมก็เที่ยวกันแบบการ์ดไม่ตกด้วยนะท่านผู้ชมครับ